HARLEY_DAVIDSON Sportster หนึ่งพันสองร้อย ครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโล มาพร้อมกับของแต่ง จะแต่งอะไรบ้าง สวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมครับ มา เลขไมล์คันนี้วิ่งมาครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ จอเดินใบคันนี้สวยใสเหมือนใหม่คันนี้มาพร้อมกับนี่ฮะ ฟังก์ชันที่เป็นของแต่งนี่ชิวหน้าแต่งนะครับ ขนาดใหญ่ หัวโช้คสวยครับ คันนี้มาพร้อมกับนี่ฮะตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับยกสูงขึ้นมานะฮะเพื่อการขับขี่นะครับที่ง่ายและเท่ขึ้นมาครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนต่างๆไม่มีรางนะครับมือคลัตช์มือเบรกเดิมไม่คดไม่งอครับกระปุกกันเบรกไม่มีรั่วซึมเลย ชุดสีเดิมครับนี่ฮะชุดสีถังเดิมต้องบอกว่ามีเพียงรอยขนแมวเล็กน้อยไม่มีบุบรักยิ้มเบาะนั่งแต่งครับลาย diamond cut มีขาดมีรูบ้างเล็กน้อยครับตามการใช้งานคันนี้มาพร้อมกับพนักพิงด้านหลังเป็นของแต่งครับมาฮะ ด้านหน้านี่ครับโคมไฟหน้าเดิมครับนี่ฮะไม่มีแทบแบบต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยหินเลยบังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าคันนี้ให้ไปครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งกระบอกโช้คด้านล่างครับนี่ฮะไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์คันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งมาดูหน้าเครื่องครับ นี่ครับต้องบอกว่าแห้งใสเหมือนใหม่นะครับคอท่อสวยไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวกรองอากาศเดิมนะครับพักเท้าเดิมนะฮะยางเต็มเต็มขาเหยียบเบรกหลังคันนี้ไม่คดไม่งอแข้งเครื่องเดิมสวยคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งครับจากแวนไฮครับ รอบเดินเบานิ่งครับอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์เดินเรียบครับผมไม่มีสะดุดเลยครับมาฮะคันนี้สวิงอาร์มด้านขวาไร้ริ้วรอยครับนะฮะชุดสายพานเดิมสวยครับยังใช้ได้อีกนานเลยคันนี้ขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังคันนี้ครับต้องให้อ่ะให้ไปอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับเอาละมา ฝั่งซ้าย ดีครับจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับคันนี้ย้ายทะเบียนด้านข้างครับเป็นของแต่ง มาครับสวิงอาร์มด้านซ้ายไม่มีรอยขีดข่วนรอยล้มรอยสไลด์นะครับแข้งเครื่องด้านซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าเดิมครับยางเต็มคันเกียร์คันนี้ไม่คดไม่งอครับมาดูฝาวาล์วฝั่งซ้ายหน่อยแห้งใสเหมือนใหม่ครับคีบเครื่องสวยสีไม่มีผุพองครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละคันนี้ เราเปิดราคาครับไว้อยู่ที่ครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีค่าใช้จ่ายฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ซื้อสดลดได้อยากได้เท่าไหร่ว่ามาครับ เดี๋ยวเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ